Vulkan จำได้ว่าทันทีที่เขาลืมตาดูโลก ตอนที่เขาเจอ N'bel ครั้งแรกเขารู้สึกกลัว แต่ด้วยท่าทางและจิตใจอันอ่อนโยนของ N'bel ก็ทำให้ Vulkan ในตอนเด็กยอมให้ N'bel สัมผัสตัว ซึ่ง N'bel นี่ประกอบอาชีพเป็นเจ้าของโรงกลึงครับ และพอรับ Vulkan มาเป็นลูกก็ทำให้ทุกครั้งที่ N'bel จะกลึงเหล็ก ก็จะมี Vulkan เป็นผู้ช่วยเสมอ และเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่ง Vulkan อายุเกือบเกือบหนึ่งปี ด้วยความที่เขาเป็น primarch ก็ทำให้แค่ปีเดียว Vulkan แม่งตัวโตเท่า N'bel แล้วครับ แถมช่วงนี้ Vulkan แม่งก็เริ่มถือหนังสติ๊กออกไปล่าสลาแมนเดอร์ตัวเล็กๆบนภูเขาไฟ ซึ่งสลาแมนเดอร์ตัวเล็กๆของ Nocturne นี่แม่งตัวเกือบเท่ารถยนต์เลยนะครับ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยมีถึงขนาดตึกสูง สี่ห้า ชั้นเลย Vulkan แม่งก็แบกสลาแมนเดอร์ตัวเล็กที่ล่าได้กลับบ้านมาให้ N'bel ทำเป็นอาหารทุกวัน แถมเขายังทำงานโลหะได้อย่างชำนาญโดยที่ N'bel ไม่ต้องสอนด้วยซ้ำ ซึ่งงานของ Vulkan แม่งปราณีตกว่า N'bel ด้วยครับ เวลาก็ผ่านไปปีแล้วปีเล่า จนตอนนี้ขนาดตัวของ Vulkan แม่งสูงใหญ่กว่า N'bel แบบไปไกลมากๆแล้วครับ เพื่อนบ้านก็เริ่มนินทากันว่า N'bel เนี่ยเก็บปีศาจมาเลี้ยงข่าวลือลามไปจนถึงชาวบ้านบางรายบอกว่าไอ้มืดนักกล้ามลูกเลี้ยงเจ้าของโรงกลึงแม่งเป็นมังกรสายพันธุ์ใหม่กันเลยครับ มีวันหนึ่งครับ Vulkan เดินมาหา N'bel ด้วยสีหน้าจริงจัง ซึ่งตอนนั้น N'bel กำลังทำความสะอาดเครื่องมืออยู่ครับ N'bel ถามวันนี้แกไม่ไปเล่นกับเพื่อนที่ร้าน Bewitched ตรง Nocturne ในเมืองเหรอ ก่อนจะพูดต่อว่าอยากรู้อะไรก็ถามมา ฉันจะตอบให้ ยังไงซะวันหนึ่งไอ้นายแกจะต้องรู้ความจริงอยู่ดีว่าฉันไม่ใช่พ่อแท้ๆของแก ผู้ชายอย่างฉันเกิดมาก็ไม่เคยทำเป็นกับเขาหรอกตีเหล็กตีอะไร ความรู้ก็ไม่มี แต่พอได้ฝึกฝนฉันก็ทำได้ ฉันไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งฉันจะได้เจอแก ฉันเองก็อยากเป็นพ่อที่ดีเหมือนเขาหรือใครเหมือนกัน Vulkan จับไหล่ของ N'bel แล้วบอก แต่แกเลี่ยงฉันยังไงแกก็เป็นพ่อฉัน N'bel ได้ยินถึงกับน้ำตาคลอ เพราะเขากลัวว่า Vulkan จะเกลียดเขาถ้า Vulkan รู้ความจริงว่าเขาไม่ใช่พ่อแท้ N'bel เงยหน้ามอง Vulkan แล้วบอกว่าตามฉันมา ก่อนจะสั่งให้ Vulkan เตรียมอาวุธกับชุดเกราะให้พร้อม แล้วสองพ่อลูกก็เดินทางไปยังภูเขาลูกหนึ่ง และที่หน้าถ้ำตรงเชิงเขาที่มีหินขนาดใหญ่ปิดทางเข้า N'bel เล่าว่าทุกๆปีชาว Nocturne จะมีคนถูกจับมาที่นี่ และหายตัวไปตลอดกาลสมัยที่ N'bel ยังหนุ่มๆ เขาเคยเห็นไอ้ตัวที่มาจับชาวบ้าน พวกมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ผอมและสูงกว่า แถมยังสวมเกราะสีดำดีไซน์ประหลาดแบบที่ไม่เคยเห็นช่างตีเหล็ก Nocturne คนไหนเอามาวางขายในตลาด ทุกๆ ปีพวกมันจะออกมาไล่สังหารพร้อมกับใช้เครื่องมือประหลาดที่พกมาทรมานตอกชาวบ้านอย่างเหี้ยมโหด N'bel และชาวบ้านต่างเรียกพวกมันว่าผีร้ายสายตอก ซึ่ง Vulkan เองก็เคยได้ยินตำนานนี้มาเหมือนกันครับ แต่ไม่เคยเห็นผีร้ายสายตอกพวกนี้ตัวเป็นๆมาก่อน เคยเห็นแต่ซากหมู่บ้านที่ถูกบุก ไอ้แผ่นหินขนาดใหญ่ที่ปิดทางเข้าถ้ำใต้ภูเขานี่มันใหญ่แบบกว้างเป็นสิบเมตรเลยนะครับ Vulkan ใช้สองมือยกประตูหินขนาดใหญ่ออกเพื่อเปิดทาง ก่อนจะบอกว่า เราจะสู้กับผีร้ายเราจะหยุดตำนานหอกหักอันนี้ให้มันจบไปแล้วสองพ่อลูกก็เดินลึกลงไปในถ้ำ Vulkan พบกับศพมนุษย์ที่ถูกทรมานบางคนร่างกายแหลกเหลวบางคนตูดเป็นรูแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่อจู่ๆก็มีเชลยมนุษย์ที่น่าจะถูกจับมาก่อนหน้านี้วิ่งสวนออกมาจากด้านใน N'bel ตะโกนจีดวนไปไหนพ่อใหญ่ทันทีที่เห็นสองพ่อลูกพวกเชลยก็ตะโกนตอบฉันหนีพวกผีร้ายสายตอกมาและตอนนี้พวกมันวิ่งกันมาแล้วเด้อจ้ะพูดยังไม่ทันขาดคำพวกผีร้ายสายตอกพร้อมอาวุธครบมือก็แห่กันออกมา N'bel บอก Vulkan ว่าไอ้นายเราต้องซ่อนตัวแต่ Vulkan ก็บอกฉันจิสู N'bel ได้ยินถึงกับถามย้ำแกจิสูได้ไง Vulkan เราสู้มันไม่ได้หรอกสู้ไปก็ถูกจับไปตอกดากเฉยๆแต่ Vulkan ก็บอกให้ N'bel ไปซ่อนตัวเพราะเขาจะใส่เดี่ยวกับพวกมันและในเวลาเดียวกันนั่นเองเมื่อสองพ่อลูกเปิดฉากโจมตีที่กบดานของพวกผีร้ายชาวบ้านที่อยู่ข้างนอกก็เริ่มตามชาว Nocturne หลายพันคนได้เดินทางออกมาจากหมู่บ้านและมุ่งตรงมาที่นี่คือก่อนหน้านี้ N'bel ไปขอร้องชาวบ้านให้มาช่วยสู้ทีหนึ่งแล้วครับแต่ไม่มีใครมาจนกระทั่งตอนที่ Vulkan ยกหินที่ปิดปากถ้ำออกแล้วแรงสั่นสะเทือนมันไปถึงชาวบ้านพวกชาวบ้านก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือสัญญาณของการปลดปล่อยก็เลยตัดสินใจพากันมุ่งหน้ามาที่ภูเขาเพื่อช่วยสองพ่อลูก Vulkan ยกค้อนของเขาขึ้นมาแล้วบอกชาวบ้านที่มาสมทบว่าเราพี่น้องทุกคนบนดาว Nocturne ไม่ว่าแกจะมาจากกะไหนหมู่บ้านใดอำเภอไหนวันนี้เราจะไม่หนีอีกต่อไปดูทัวร์ดูว่าพวกผีร้ายสายตอกมันจะเก่งสักแค่ไหนชาวบ้านก็ตะโกนเฮรับและแล้วการต่อสู้ระหว่างชาวบ้าน Nocturne นำโดยไอ้มืดนักกล้ามลูกเลี้ยงเจ้าของโรงกลึงกับผีร้ายสายตอกก็เริ่มต้นขึ้น ไอ้ผีร้ายสายตอกนี่ความจริงมันคือเอลวิตฐาน Drukhari นั่นแหละครับแต่ชาวบ้าน Nocturne ณเวลานี้ยังไม่มีความรู้เรื่องอวกาศเลยคิดว่าพวกมันเป็นปีศาจพวก Drukhari แม่งมาที่ Nocturne ผ่านประตูเว็บเวใต้ภูเขานั่นแหละครับและสาเหตุที่มันมา Nocturne ทุกปีปีละหนึ่งครั้งก็เพราะว่า Drukhari แก๊งนี้ตั้งเทศกาลล่ามนุษย์ของตัวเองขึ้นมา Drukhari ทั่วไปไม่มีเทศกาลแบบนี้นะครับมันเป็นเทศกาลเฉพาะเอลฟ์กลุ่มนี้เท่านั้นต่อไปผมจะเรียกพวกมันว่า Drukhari ไปเลยนะครับพวก Drukhari จู่ๆก็หยุดสู้และถอยหลังหลีกทางให้ตัวหัวหน้าเดินออกมาตัวหัวหน้ามันเป็นเอลฟ์ผู้หญิงครับซึ่งตัวหัวหน้าเนี่ยมือข้างหนึ่งถือหอกมือข้างหนึ่งก็ถือปืนชูริเคนและ Vulkan กับหัวหน้า Drukhari ก็สู้กัน Vulkan ลำค้อนไปทางซ้ายอี Drukhari ก็หลบได้หลบปุ๊บก็ใช้หอกแทงสวน Vulkan ก็ลำค้อนไปทางขวาอี Drukhari ก็หลบได้แล้วแม่งก็แทงสวนมาอีก Vulkan ก้าวขาเดินไปข้างหน้าแล้วเหยียบถาดลื่นจนเสียหลักล้มลงไปกองกับพื้นคือ Vulkan แม่งทำท่าล้มเพื่อล่ออี Drukhari เข้ามาใกล้เฉยๆครับซึ่งมันก็ได้ผลอี Drukhari กระโดดเข้ามาหมายจะเอาหอกแทงตา Vulkan Vulkan ก็จับร่างของอี Drukhari เหวี่ยงอัดใส่ผนังถ้ำแต่อี Drukhari แม่งก็พลิกตัวกลางอากาศได้ทันสรุปไม่โดนอัดเข้าผนังจนตายแต่ก็มีแผลเลือดออกให้เห็น Vulkan ถ่มน้ำลายลงพื้นแล้วบอกว่าผีอะไรบาดเจ็บเลือดออกได้ฉันรู้แล้วแกไม่ใช่ผีอี Drukhari ก็ตอบฉลาดเหมือนกันนี่ไอ้ดำก่อนจะหายตัวเข้าไปในเงามืด Vulkan ก็ตะโกนไล่หลังดำพ่อมึงสิกูขอมึงให้แดกเลยเย็ดแม่ หลังจากพวก Drukhari ล่าถอยวอลแคน N'bel และชาวบ้านทั้งหมดก็ดำเนินการปลดปล่อยเชลยที่ถูกจับขังอยู่ข้างในพวกลูกน้อง Drukhari ที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีก็เอาเรือบินของพวกมันออกมาเตรียมยิงชาวบ้านที่ไม่มีทางสู้จากบนฟ้าแต่ Vulkan ไอ้บืดนักกล้ามลูกเลี้ยงเจ้าของโรงกลึงก็ได้ใช้มือเกาะผนังถ้ำก่อนจะใช้ขาดีดตัวเองขึ้นไปบนเรือบินของพวก Drukhari Vulkan รำค้อนตอกทุกอย่างจนเรือบินระเบิดร่วงลงสู่พื้นแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่ออี Drukhari หัวหน้าได้ปรากฏตัวแล้วชักหอกออกมาหมายจะแทงใส่ N'bel แต่เดชะบุญเพื่อนสนิทของ N'bel วิ่งเข้ามาเอาตัวรับหอกแทนจนตายห่าน Vulkan ฟิลขาดพุ่งเข้าไปใช้ฝ่ามือตบอี Drukhari จนตัวแหลกและใช้ตีนกระทืบซ้ำศพแบบขาดสติและเมื่อได้สติกลับคืนมา Vulkan ก็หันมาหา N'bel แล้วบอกว่าเมื่อกี้ฉันขาดสติฉันฆ่าพวกมันด้วยมือเปล่าฉันไม่ใช่คนฉันเป็นสัตว์ประหลาดแน่ๆแต่ N'bel ก็บอกว่าแกไม่ใช่สัตว์ประหลาดแกเป็นลูกชายฉันและการต่อสู้ก็จบลงชาวบ้าน Nocturne ที่ร่วมสู้มาด้วยกันก็เริ่มตะโกนสรรเสริญวีรบุรุษของพวกเขา Vulkan นักวอไร้พ่ายสายตอก N'bel บอก Vulkan ว่าความจริงแล้วแกไม่ใช่คนกะนี่แต่แกมาจากข้างบนนั่นแล้วสองพ่อลูกก็แงนหน้าขึ้นมองฟ้าพร้อมกันพลบค่ำแห่งบาบารัสร่วมกับช่องคนดีคือคนรักแมวและในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงรวมเรื่องสั้น primarchs Vulkan ตอนที่หนึ่งนักวอไร้พ่ายสายตอกผู้เมตตาแห่งจักรวรรดิมนุษย์ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัดก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลยมีทั้งหน้าร้านที่โคราชหรือจะซื้อออนไลน์ผ่าน Shopee ก็ได้ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อนซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไปซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับสามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลยหรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลองท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับและถ้าอยากฟังภาษา Nocturne แบบเต็มๆโคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย หลังจากขับไล่พวก Drukhari ไปได้สักพักหนึ่งแล้วต่อมาปีที่ แปดร้อยสามสิบสอง ในสหัสวรรษที่ สามสิบ ภาพก็ตัดมาฉากที่ Vulkan มือข้างหนึ่งเกาะหน้าผาส่วนอีกข้างก็ถือสลาแมนเดอร์ตัวใหญ่เกือบเท่าตึกเอาไว้และด้านล่างก็คือลาวาซึ่งสาเหตุที่ Vulkan ต้องตกมาอยู่ในสถานการณ์สุดบัดซบแบบนี้ก็เพราะว่า Vulkan ถูกท้าทายโดยชายแปลกหน้าคนหนึ่งชายแปลกหน้าคนนี้อ้างว่าเขาสามารถชนะ Vulkan ได้ไม่ว่าจะแข่งอะไรก็แล้วแต่รวมถึงการแข่งจับสลาแมนเดอร์ก่าคอแดงที่ตัวใหญ่ที่สุดใน Nocturne ด้วย Vulkan นี่ปกติเป็นคนถ่อมตัวนะครับแต่พอได้ยินคนแปลกหน้าบอกเจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอกไอ้ดำจู่ๆ Vulkan ก็รับคำท้าทันทีแน่นอนครับ Vulkan สามารถจับสลาแมนเดอร์ก่าคอแดงตัวใหญ่แบบใหญ่โคตรๆได้สำเร็จแต่อันนี้จาระหว่างทางกลับเขาก็พลัดตกเหวจนอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตลอดชีวิตของ Vulkan แม่งไม่เคยว่ายลาวามาก่อนเขาไม่รู้หรอกครับว่าร่างกาย primarch ของเขามันว่ายลาวาได้อย่างคอนราดเคิร์ตนี่แคปซูลตกลงในบ่ออะดาเมนเทียมหลอมเหลวแม่งก็ยังไม่ตายเลยครับแต่ Vulkan ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ครับรู้แต่เคยเห็นอะไรตกลงไปก็ตายห่านทั้งหมดใจหนึ่งเขาก็อยากจะมีชีวิตรอดทิ้งสลาแมนเดอร์แล้วก็โดดขึ้นไปแต่อีกใจหนึ่งเขาก็ไม่อยากละทิ้งศักดิ์ศรีที่รับคำท้าของคนแปลกหน้ามาแล้วด้วยพละกำลังมหาศาล Vulkan จะเกาะอยู่ตรงนี้เป็นเดือนเป็นปีนานเท่าไหร่ก็ได้เขาไม่เหนื่อยอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือหน้าผาที่เกาะอยู่นี่แหละครับแม่งจะรับน้ำหนัก Vulkan บวกกับสลาแมนเดอร์ก่าคอแดงไปได้นานเท่าไหร่หางตาของ Vulkan มองเห็นคนแปลกหน้ากำลังแบกอภิมหึมามหาสลาแมนเดอร์ก่าคอแดงตัวใหญ่กว่าของเขาอย่างน้อยหนึ่งเท่าเดินผ่านมาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับไอ้คนแปลกหน้าคนนี้มันก็คือจักรพรรดินั่นแหละตอนนี้จักรพรรดิมาในร่างคนธรรมดาตัวไม่ใหญ่สูงประมาณ N'bel นี่แหละครับแต่แบกสลาแมนเดอร์ตัวเท่าก็อดซิลล่าได้และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วครับเมื่อจู่ๆคนแปลกหน้าได้ตัดสินใจโยนสลาแมนเดอร์ที่แบกมาทิ้งลงลาวาก่อนจะเอื้อมมือมาดึงตัวของ Vulkan ขึ้นมาจากชะง่อนผา Vulkan บอกกับคนแปลกหน้าว่าแกปล่อยฉันไว้แล้วเอาก็อดซิลล่าตัวนั้นไปให้กรรมการตัดสินเลยก็ได้นะแต่คนแปลกหน้าก็สวนมาว่าได้เป็นแชมเปี้ยนได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่ทิ้งคู่ต่อสู้ให้ตายห่านมันเป็นชัยชนะที่ไม่มีความหมายและเมื่อทั้งคู่กลับมาที่หมู่บ้าน Vulkan ก็ประกาศกับทุกคนว่าเขายอมแพ้ต่อคนแปลกหน้าคนนี้ก่อนจะเล่าถึงช่วงเวลาที่ถูกช่วยชีวิตให้ทุกคนฟังและในคืนนั้นในหมู่บ้านก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น Vulkan ถอดชุดเกราะหนังสลาแมนเดอร์ที่สวมอยู่และมอบให้ชายแปลกหน้าแต่คนแปลกหน้าปฏิเสธครับและบอกว่าเขาไม่ต้องการของรักสุดหวงแหนจากใครมาเป็นเครื่องตอบแทนเขารู้ว่าเกราะอันนี้คือเกราะที่ดีที่สุดที่ Vulkan สร้างมาเอาไว้เพื่อต่อสู้แต่ Vulkan ก็บอกยังไงฉันก็จะให้แกเก็บไว้ก่อนจะถามคนแปลกหน้าว่าตัวจริงของเขาเป็นใครคนแปลกหน้าก็เล่าว่าบนท้องฟ้ายังมีแหล่งอาศัยของมนุษย์อื่นๆอยู่มีพวกเขาอยู่บนนั้นมากมายและในตอนนี้คนหลายคนบนนั้นอาจจะกำลังรอเจ้าอยู่ก่อนจะเผยความจริงว่าตนเองคือจักรพรรดิ Emperor of Mankind แห่งจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man และเป็นพ่อแท้ๆของ Vulkan อีกต่างหากทันใดนั้นเองแสงของดวงจันทร์ก็สาดเข้ามาตรงที่ Vulkan กับคนแปลกหน้าคุยกันและร่างจริงของคนแปลกหน้าหัวออกแสงก็ได้ปรากฏขึ้นมา Vulkan ถามถ้าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แล้วพ่อของฉันจะเป็นยังไง Vulkan พูดถึง N'bel จักรพรรดิก็ตอบว่าไม่ต้องห่วง N'bel หรอกไอ้นายทั้ง N'bel และชาวบ้านทุกคนใน Nocturne จะปลอดภัยแน่นอนโชคชะตาของเจ้านับจากนี้ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน Vulkan เจ้าเป็นลูกชายของข้าและเจ้าจะต้องร่วมมือกับข้ารวมถึงร่วมมือกับพี่น้องของเจ้าในสงครามครูเสดเพื่อรวบรวมมนุษยชาติให้เป็นปึกแผ่นเพื่อให้จักรวาลนี้เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับพวกเราทุกคนแต่เจ้าต้องเดินทางออกจาก Nocturne ข้าต้องการเจ้าวอลแคนต้องการมากกว่าที่เจ้าคิดในบรรดาลูกๆทั้งหมดที่ข้าค้นพบมาสำหรับข้าแล้วเจ้าคือคนที่มีเมตตามากที่สุดความอ่อนน้อมถ่อมตนของเจ้ามันช่างแตกต่างกับใครอื่นที่ข้าเคยพบ ต่อมาหลังจากเรื่องที่แล้วประมาณไม่กี่วัน Vulkan ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจาก Nocturne เลยครับ Vulkan ถามจักรพรรดิว่าอาณาจักรของแกคือดวงดาวเหรอจักรพรรดิก็ตอบใช่แต่ตอนนี้ยังจักรวาลแห่งนี้ยังมีความมืดมิดอีกมากมายรอให้พวกเราไปจัดการและนั่นคือเหตุผลที่ข้าต้องการเจ้าเจ้าคือลูกชายของช่างตีเหล็กและจะเป็นตัวช่วยข้านำแสงสว่างมาสู่มนุษยชาติ Vulkan ก็ถามแกจะให้ฉันสร้างอุปกรณ์สงครามเหรอจักรพรรดิตอบใช่สร้างของและเป็นหนึ่งในแม่ทัพของข้าด้วย Vulkan ก็เถียงแต่ฉันไม่ใช่ขุนศึกที่จะออกมาฆ่าคนแบบไม่รู้สึกอะไรเด้อจ้ะแต่จักรพรรดิก็บอกข้ารู้แต่ถึงกระนั้นสงครามก็เกิดขึ้นแล้วในกาแล็กซี่นี้และเจ้าต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องนำพามนุษยชาติสู่แสงสว่างให้พวกเขาหลุดจากยุคเก่าๆพร้อมกับยอมรับความจริง Vulkan ก็ถามความจริงอะไรของแกจักรพรรดิก็บอกความจริงแห่งจักรวรรดิมันคือแนวคิดที่รู้ว่าจักรวาลนี้ไม่มีพระเจ้าและชะตากรรมของมนุษยชาติคือสิ่งที่มนุษย์จะต้องสร้างด้วยตัวเองจักรพรรดิถาม Vulkan ว่าข้ารู้สึกว่าเจ้าน่าจะชอบค้อนมากกว่าดาบแต่อยากจะขอเตือนนิดนึงว่าการใช้ค้อนล่าสลาแมนเดอร์มันตัดหางไม่ขาดอาจจะได้ชิ้นส่วนน้อย Vulkan ก็พยักหน้าแบบงงๆส่วนจักรพรรดิก็หดตัวเล็กลงแสงสว่างของเขาหายไปกลายเป็นร่างคนแปลกหน้าเหมือนเดิมจักรพรรดิในร่างคนแปลกหน้าบอกข้าต้องการให้เจ้าร่วมมือกับข้าด้วยความเต็มใจ Vulkan เจ้าอยากเห็นการโน้มน้าวแบบไหนงั้นเหรอข้ามั่นใจว่าเจ้ารู้ว่าทำไมเจ้าถึงยืนอยู่จนถึงตอนนี้ในอนาคตเจ้าจะได้เห็นหลายอย่างมากกว่าที่เจ้าเคยเห็นใน Nocturne และในที่สุด Vulkan ก็ตอบตกลงจะเข้าร่วมกับจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man Vulkan ถามไอ้ร่างพีเสดิร์ดนักกล้ามหัวออกแสงที่สลับมาเป็นคนธรรมดาอันนี้คือมายากลใช่ไหมจักรพรรดิตอบข้าเป็นอะไรมันก็แล้วแต่การรับรู้ของเจ้าเจ้าเห็นอะไรชายธรรมดาหรือบุรุษร่างยักษ์ในเกราะทองคำแต่ไม่ว่าเจ้าจะเห็นข้าเป็นอะไรข้ายืนยันว่าข้าคือมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นพ่อของเจ้าก็เท่านั้น Vulkan ถามย้ำแล้วสรุปมันคือมายากลหรือเปล่าจักรพรรดิก็บอกมันไม่สำคัญหรอกข้าไม่ได้พยายามจะเลี่ยงคำถามนะแต่ข้าสนใจเหตุผลที่เจ้าถามข้าข้าสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของข้าได้ตามที่ต้องการแต่ข้าเป็นแค่มนุษย์ไม่ว่าสิ่งที่เจ้าเห็นจะดูแปลกแค่ไหนแต่ในความจริงข้าเป็นแค่มนุษย์ Vulkan ก็ถามย้ำด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นด้วยใบหน้าที่มีความสุขถ้าไม่ใช่มายากลงั้นก็ต้องเป็นเวทมนต์แสดงว่าแกเป็นพ่อมดจักรพรรดิก็เถียงไม่ข้าไม่ใช่พ่อมดเวทมนต์น่ะมันไม่มีอยู่จริงบากะความจริงแล้วทั้งหมดที่เจ้าเห็นมันเป็นวิทยาศาสตร์ข้าคือนักวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะ ช่วงนี้นี่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวอลแคนไม่ได้ปกครอง Nocturne แบบเบ็ดเสร็จ เป็นแค่สมาชิกหนึ่งคนในหมู่บ้านช่างตีเหล็กเฉยๆ นึกภาพวอลแคนนี่ก็เป็นแค่เน็ตไอดอลด้านการต่อสู้ชื่อดังเฉยๆครับ มหาอำนาจตัวจริงใน Nocturne จะเป็นเจ้าเมืองที่อยู่แถบทะเลทราย เป็นเจ้าเมืองที่ชื่อว่าแร็กนาซึ่งแร็กนาคนนี้แม่งไม่เอา Imperial of Man ครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีของเมืองที่เจริญแล้วของ Nocturne แม่งไม่ธรรมดาวอลแคนกับจักรพรรดิเดินทางไปยังแถบทะเลทรายมุ่งหน้าไปที่เมืองของแร็กนาซึ่งตอนนี้สงครามระหว่างแร็กนากับจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ก็เริ่มมาหลายวันแล้วครับและที่แนวหน้าของสงครามวอลแคนก็ได้พบกับ Primarch ยอดชาย Ferrus Manus แห่ง Iron Hands Space Marine Legion Ferrus นี่อยู่กลางสนามรบเลยนะครับส่วนวอลแคนกับจักรพรรดิเนี่ยอยู่ขอบขอบพอเฟอร์รัสเห็นทั้งคู่ก็ส่งยิ้มให้จากระยะไกลทั้งทั้งที่มือก็รำค้อนใส่ฝ่ายตรงข้ามวอลแคนถามจักรพรรดิว่าสู้ไปยิ้มไปฉันเห็นแล้วฉันย่านในแกบอกฉันว่าเขาเป็นช่างเหมือนฉันนี่มันเครื่องจักรสังหารชัดๆการต่อสู้ระหว่างแร็กนากับจักรวรรดิกินเวลาต่อไปประมาณ สองถึงสาม วันและในที่สุดป้อมปราการสุดท้ายของแร็กนาก็ถูกทำลายจนไม่เหลือซาก Primarch Ferrus Manus ชูธงของจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ขึ้นเพื่อแสดงถึงการปลดปล่อยผู้คนบนดาวดวงนี้จากมหาอำนาจที่กดขี่ประชาชนเฟอร์รัสเดินเข้ามาแล้วบอกกูว่าไอ้จุ๊บเหม่ง alcoholism ต้องดีใจจนเป็นบ้าแน่ๆถ้ารู้ว่าท่านพ่อพบมึงแล้วน้องชายเฟอร์รัสมองวอลแคนก่อนจะหันไปทางจักรพรรดิแล้วถามว่าท่านไปเจอเขาที่ไหนจักรพรรดิก็ตอบดาวดวงนี้แหละเฟอร์รัสหันกลับมามองวอลแคนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและพูดว่าตอนแรกกูก็สงสัยผู้ถูกไฟเผาผลาญที่พ่อพูดถึงคืออะไรตอนนี้กูเข้าใจแล้วตัวแม่งดำเป็นถ่านเลยสนใจตัด skinhead แมนๆเหมือนกูไหม วอลแคนนี่เข้ากับ Imperial of Man ไปแล้วก็ยังไม่รับตำแหน่ง Primarch ทันทีนะครับต้องเข้าใจว่าวอลแคนเนี่ยไม่ใช่นักรบนอกจากพละกำลังมหาศาลแล้วก็ไม่มี skill การรบเลยเขาไปฝึกวิชาสงครามกับ Primarch Ferrus Manus อยู่พักหนึ่งก่อนจะออกเดินทางกลับไปที่ Nocturne บ้านเกิดเพื่อจัดการกับคนของแร็กนาเจ้าเมืองทะเลทรายให้สิ้นซากเพราะจักรพรรดิสั่งไว้ว่าไม่ให้กำจัดทั้งหมดให้เหลือไว้จำนวนหนึ่งเพื่อทดสอบวอลแคนแต่ทันทีที่วอลแคนออกเดินทางจักรพรรดิก็แอบมาคุยกับ Ferrus Manus จักรพรรดิถามเฟอร์รัสว่าเจ้าได้สอนเขาเกี่ยวกับพวกงานฝีมือบ้างไหมเฟอร์รัสก็ตอบก็สไตล์แมนๆฟอร์มช่างนั่นแหละท่านพ่อเหมือนสอนแล้วก็เหมือนไม่สอนในเวลาเดียวกันไอ้ดำแม่งไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรเลยด้วยซ้ำถ้าเป็นงานช่างจักรพรรดิถามแล้วเจ้าประเมินเขาเก่งกาจแค่ไหนเฟอร์รัสก็ตอบเกราะของไอ้ดำเนี่ยเสียอย่างเดียวคือมีสีสันมากเกินไปไม่รู้มันจะสลักลายองุ่นกับไก่ทอดลงไปในชุดเกราะทำไมตรงนี้ก็มีรูปจักรยานมันมีรายละเอียดเกินความจำเป็นแต่ข้ารับรองว่าเกราะที่มันทำแม่งโคตรแข็งแรงเลยท่านพ่อบอกเลยของดีจักรพรรดิบอกกูไม่ได้ถามเรื่องเกราะเฟอร์รัสกูถามถึงตัววอลแคนเนี่ยมึงประเมินวอลแคนว่ามันเก่งแค่ไหนเฟอร์รัสได้ยินถึงกับทำหน้าลึกลักลูบผมทรง skinhead ของตัวเองก่อนจะบอกว่าตอนไอ้ดำต่อสู้ดูยังไงยังไงมันก็เหมือนชาวเมดูซ่าชัดๆผมเห็นตอนแรกยังคิดเลยท่านพ่อเอามันมาจากเมดูซ่าหรือเปล่าเขาเป็นคนที่น่าประทับใจมากๆแต่ถ้าเทียบเรื่องความใจเด็ดกับไอ้จุ๊บเมงท่านพี่ฮอรัสรวมถึงอีเจผมว่าไอ้ดำมันยังใจไม่ถึงคนพวกนั้น ตัดภาพมาที่ Vulkan Vulkan ที่สวมชุดโม่ห้อมสะพายย่ามหนึ่งอัน ตัดสินใจบุกเดี่ยวเข้าไปที่กบดานของแร็กนาและพรรคพวก เพื่อไปเจรจาขอให้เขาเข้ากับจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ถึงขั้นเรียกแร็กนาว่า uncle แล้วบอกอยากได้อะไรก็โทรมาหลานจะหามาให้ แต่ไม่ว่าจะพูดยังไง uncle แร็กนาก็ไม่ยอม uncle แร็กนาบอกกูไม่ใช่เพื่อนพ่อมึง ก่อนจะสั่งให้ลูกน้องจำนวนน้อยนิดของตนเข้าต่อสู้กับ Vulkan Vulkan นึกถึงคำพูดของจักรพรรดิที่บอกว่าความเมตตานั้นมันจะเหมาะสำหรับผู้ที่คู่ควรเท่านั้น จักรวาลแห่งนี้สำหรับเขามีเพียงแค่ความยุติธรรม และเราจะต้องใช้กำลังในบางครั้ง เพื่อยุติเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ พร้อมช่วยผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่กองทัพของ uncle แร็กนาสู้กับ Vulkan ที่มาคนเดียวจนเหลือทหารไม่กี่คน และในที่สุดฝั่งของ uncle แร็กนาก็พ่ายแพ้ และ Vulkan ก็ไม่ได้สังหารใครแม้แต่คนเดียว เขาตีแบบเอาแค่สลบเฉยๆ Vulkan เดินออกมาจากที่กบดานของ uncle แล็กนาก็เจอจักรพรรดิยืนรออยู่ จักรพรรดิบอก การกระทำของข้ามันอาจจะฟังดูกระหายเลือด แต่มันคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเราจะพิชิต และช่วยผู้คนไปพร้อมๆกัน พวกคนแบบแร็กนาคือเศษซากที่ยังเหลืออยู่ของยุคโบราณ พวกเขาตกเป็นทาสของความเชื่อเรื่องอภินิหารโชคลางสิ่งลี้ลับ ด้วยความที่พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว และไม่มีใครเอาความจริงมาบอกพวกเขาว่าสิ่งต่างๆที่พวกเขากระทำมันอยู่ทุกๆวัน จะนำพามนุษยชาติเข้าสู่จุดดับศูนย์ ซึ่งเส้นทางที่ข้าเสนอก็คือ พาพวกเขาไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องพัฒนาพวกเขาขึ้น เพื่อไม่ให้มวลมนุษยชาติต้องถึงการอวสาน เพราะแบบนั้นข้าจึงจำเป็นจะต้องยกกองทัพของตัวเองเข้าต่อสู้ และรวมดาวอาณานิคมมนุษย์ทุกดวงให้เป็นปึกแผ่น ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่นำพาพวกเขาก้าวไกลไปด้วยกัน